นายสรศักดิ์เพียรเวชเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรกล่าวภายหลังการประชุมคณะกรรมการข้าราชการรัฐสภาครั้งที่ 3/2563 โดยมีนายชวนหลีกภัยประธานรัฐสภาเป็นประธานการประชุมนะคะในที่ประชุมก็มีการหารือเกี่ยวกับมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ค่ะเพื่อเป็นแนวทางการปฏิบัติการของข้าราชการและบุคลากรในวงงานรัฐสภาก่อนมีมติเห็นชอบ 5 มาตรการนะคะได้แก่มาตรการที่ 1 ก็คือไม่อนุญาตให้ข้าราชการและบุคลากรในวงงานรัฐสภาเดินทางออกนอกประเทศโดยเด็ดขาดเว้นแต่มีความจำเป็นจะพิจารณาเป็นรายกรณีสำหรับบุคคลที่เพิ่งเดินทางกลับจากต่างประเทศหรือสัมผัสใกล้ชิดกับผู้ที่มีความเสี่ยงติดเชื้อหรือผู้ติดเชื้อต้องกักตัวเป็นเวลา 14 วันและต้องปฏิบัติตามประกาศของกระทรวงสาธารณสุขอย่างเคร่งครัด ให้ยกเลิกกำหนดการศึกษาดูงานทั้งในและนอกประเทศค่ะรวมถึงการจัดงานสัมมนาทางวิชาการการประชุมต่างๆนะคะเพิ่มมาตรการในการป้องกันและคัดกรองบุคลากรในวงงานรัฐสภาซึ่งรวมถึงผู้เชี่ยวชาญผู้ชำนาญการผู้ช่วยหรือผู้ติดตามประจำตัวสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรสื่อมวลชนประจำรัฐสภาด้วยนะคะประการที่ 5 ค่ะให้เฝ้าระวังการแพร่กระจายของเชื้อโรคโดยให้ทำความสะอาดสถานที่ทำงานอย่างสม่ำเสมอให้บุคลากรในสำนักงานป้องกันตนเองโดยสวมหน้ากากอนามัยเพื่อลดความเสี่ยงในการรับและก็แพร่เชื้อเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรนะคะยังกล่าวถึงมาตรการการทำงานที่บ้าน Work from Home ของข้าราชการพนักงานราชการและลูกจ้างในวงงานรัฐสภาด้วยว่าให้ขึ้นอยู่กับดุลยพินิจของหัวหน้าของแต่ละส่วนนะคะโดยจะต้องไม่ส่งผลกระทบต่อการปฏิบัติงานเดิมทั้งนี้ค่ะแนวทางการปฏิบัติงานจะเป็นไปในรูปแบบเดียวกับการประกาศของสำนักงานคณะกรรมการข้าราชการพลเรือนหรือกพ.สำนักงานเลขาธิการนายกรัฐมนตรีค่ะ